สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 มีนาคม 2555 ครับ เช่นเคยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับดัชนีหุ้นไทยปิดไปที่ 1,160.90 จุด เพิ่มขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับ 14.64 จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น 36,104.53 ล้านบาท สัดส่วนนักลงทุนนะครับเมื่อวานนักลงทุนสถาบันขายสุทธิออกไป 1,700 ล้านบาทนะครับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อเข้ามา 2,013 ล้านบาท ขณะที่ต่างชาติก็ยังซื้อเข้ามานะครับและหนาแน่นขึ้นนะครับ 3,450 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปครับขายสุทธิออกไป 3,669 ล้านบาทครับ มาดูทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปรับลดลงไป 0.41% หรือว่า 53 จุดนะครับ ปิดไปที่ 12,952 จุด NASDAQ เองก็ลดลงไป 0.67% หรือว่า 19.87 จุด S&P ก็ลดลงไป 0.47% หรือว่า 6.50 จุดนะครับ ด้านนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ช่วงเช้าเปิดบวกขึ้นมาได้ครับ บวกขึ้นมา 48.10 จุด หรือว่า 0.49% เปิดมาที่ 9,771.34 จุดครับ ทางด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าตลาดในเม็กซ์นะครับ เมื่อวานนี้ก็ดีดตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ บวกขึ้นมา 0.52 ดอลลาร์ครับ หรือว่า 0.49% ปิดไปที่ 107.07 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ส่วนค่าระวางเรือบวกขึ้นมาแตะระดับ 750 จุดนะครับ บวกขึ้นมา 12 จุด หรือว่า 1.63% ครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวลดลงนะครับก็นักลงทุนส่วนใหญ่ผิดหวังที่นายเบนเบอร์นันเก้ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับส่งสัญญาณออกมานะครับว่าจะไม่มีการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับดัชนีดาวโจนส์ก็ได้ปรับลงในกรอบจำกัดนะครับเนื่องจากมีปัจจัยบวกเรื่อง GDP ของสหรัฐที่ขยายตัวได้ดีเกินคาดในไตรมาส 4 2000 ของปีที่แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับตลาดก็ยังมีปัจจัยบวกเรื่องกรณีที่ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะครับประกาศอัดฉีดเงิน 529,000 ล้านยูโรนะครับให้กับธนาคารของยูโรโซนนะครับผ่านการรีไฟแนนซ์ระยะยาวหรือว่าที่เราเรียกกันว่า LTRO ระยะเวลา 3 ปีครับซึ่งเป็นการปล่อยกู้มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าอยู่ที่ 470,000 ล้านยูโรนั่นเองครับส่วนสัญญาน้ำมันดิบนะครับก็ได้แรงหนุนนะครับจากตัวเลข GDP สหรัฐที่ขยายตัวเกินคาดก็ทำให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาในตลาดพลังงานของสหรัฐด้วยส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณสมชายอเนกทวีผลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้คาดว่าจะยังแกว่งตัวในแดนบวกได้ต่อนะครับและคาดว่าจะมีเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาหมุนเวียนในตลาดทุนมากขึ้นรวมถึงปัจจัยบวกเรื่องกรณีที่ ECB นั้นประกาศอัดฉีดเงินนะครับเข้า ให้กับภาคธนาคารของยูโรโซนและมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ด้วยก็น่าจะทำให้บรรยากาศการลงทุนวันนี้ค่อนข้างเป็นไปในเชิงบวกครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับคุณสมชายบอกว่าแนะนำให้ขึ้นขายลงซื้อนะครับโดยเน้นหุ้นที่รายตัวในกลุ่มสื่อสารนะครับอาหารและกลุ่มเกษตรครับโดยประเมินแนวรับอยู่ที่ 1,155 ถึง 1,150 จุดแนวต้านอยู่ที่ 1,162 จุดส่วนแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,166 ถึง 1,170 จุดครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของจับกระแสหุ้นในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ